สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมแพ็กตาลเชิญ skin 2 skin เลือกรับ 2 skin ในราคา 159 คูปองนะไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้เอา skin ไหนดี วันนี้ทีม C มาช่วยคิดแล้วนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 ธันวาคมนะครับก็ราวๆ 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยก็จะง่ายทุกคนสมมติคุณเปิดมาหน้าแรกนะให้คุณกดไปที่ร้านค้านะแล้วกดไปที่ item นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับโดยจะมีทั้ง 3 แพ็คนะครับผมแพ็คแรกเนี่ยก็จะมี skin ตามนี้เลยนะผมนะครับแล้วก็แพ็คที่ 2 จะมี skin ตามนี้เลยนะครับ สามารถเลือกได้รับได้1 skin นะครับแล้วก็แพ็คที่ 3 มี skin ตามนี้นะแพ็คที่ 3 จะเป็นการรวมระหว่างแพ็คนี้กับแพ็คนี้รวมกันนะครับจะกลายเป็นแพ็คนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถามว่าพี่ สมมติเนี่ยผมซื้อเริ่มจากแพ็คนี้เลย69คูปองเนี่ยผมจะซื้ออันไหนดีครับพี่หรือเอา skin ไหนดีส่วนตัวผมมองเป็น skin ของ นี่ผมยิปเน็ตคลาส B Hero นะเพราะว่า skin ของยิปเน็ตเนี่ยเป็นตัวที่ skin เนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อยนะตัวยิปเน็ตเองนะฉะนั้น skin นี้เนี่ยก็เป็น skin ที่ค่อนข้าง rare ที่สุดของยิปเน็ตแล้วนะก็ค่อนข้างสวยทุกคนเหมือนฮีโร่เลยนะครับผมแล้วก็อันต่อไปนะครับ เป็นถ้าถามว่า skin ไหนคุ้มสุดนะส่วนตัวผมมองว่าไม่ skin ของเชียริก็ skin ของหยานนะครับถึง skin ของหยานจะดูแบบกากๆกังๆนะทุกคนมันเป็น เหมือนจะเป็นในระดับ epic นะทุกคนแต่ว่าผมก็มองว่าค่อนข้างสวยนะครับมันก็ยังสวยนะ skin ของ เทียรี่ก็เหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนราคามันจะเพิ่มขึ้นนะปกติตอนมาขายทีแรกเนี่ยเหลือราคามันเหมือน 99 คูปองนะจำไม่ผิดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาถึง 149 คูปองเลยนะครับสำหรับใครคิดเห็นยังไงคิดว่า skin ไหนคุ้ม skin ไหนน่าเติมก็สามารถมาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยน่าจะไม่ถึง 5 นาทีด้วยประมาณ 1 นาทีกว่าๆนะครับก็มาช่วยทุกคนคิดเฉยๆนะครับว่า skin ไหนมันน่าเติมกันเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมหาอะไรอุ้ยทำไมซินแบบนอนอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจว่า คือทำไมต้องนอนอย่างเงี้ยคือถ้าแบบว่า <laughs> ถ้านอนมีตั้งเยอะแล้วคือมานอนอย่างงี้เพื่ออะไรวะผมไม่เข้าใจวะ ใครเป็นคนออกแบบเนี่ยแย่มากนะอันนี้ แย่มากจริงๆนะครับโอเคประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขออนุญาตไปดูทุกคนดูประวัติของผมนะ วันนี้อุ้ยแล้วดูสกอร์ดิสกอร์ผมอย่างตึงทุกคนโอ้โหหน้าแรกอย่างสวย วันนี้ผมเล่นมีไฮไลท์เนี่ยน่าจะ2คลิปทุกคนมีคลิปเอลสุมีคลิปวันเดอร์วูแมนด้วยนะครับได้ไฮไลท์2คลิปแล้วก็มีโอมา jungle ด้วยนะจำไม่ได้ว่าอัดไว้หรือเปล่านะผม โอ้โหนอกนั้นก็คือตัดไม่ได้เลยกูแพ้รัวๆเลย <laughs> ไอ้ฮะเรียเอาประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายใครมาส่องช่องผมอ่ะ ผึ่งเองครับนมบูดไม่บูดก็อดอีมิกอิมแพคโอ้โห ไม่มีสาวมาเห็นสองมามีแต่ใครก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า05สำหรับคลิปนี้นะไว้เจอกันบ๊ายบายครับผมคุณชลทาน คอมเมนต์เดี๋ยวนี้คุณจะหายไปอีกคนกันเหรอคุณบอลด้วยนะ อย่าให้ผมรู้ว่าคุณไปไหนมันผมจะกระชากหัวคุณลงมาแล้วก็ทุบ คอมเมนต์เดี๋ยวนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย